คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ถ้าใครเป็นสาวก Star Wars นะครับ จะมีอยู่ประโยคหนึ่งครับ ที่อาจารย์โยดาพูดกับว่าที่เจไดหนุ่มว่า do or not do there is no try แปลได้ว่าทำหรือไม่ทำไม่มีคำว่าลอง เป็นตอนที่ลุคสกายวอล์กเกอร์กำลังพยายามจะฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นเจไดนั่นเองนะครับ คำพูดของโยดาทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า ที่จริงชีวิตคริสเตียนเองก็คล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันนะครับ มีแค่คำว่าทำกับไม่ทำ ไม่มีคำว่าลองดู คำว่าลองดูสำหรับผมน่าจะเป็นคำที่เอาไว้พูดปลอบใจตัวเอง เมื่อต้องอยู่ในช่วงที่ไม่แน่ใจว่าจะทำดีไหม ถ้าตัดสินใจลองทำไป แล้วผลออกมาล้มเหลว หรือไม่เป็นอย่างที่อยากให้เป็น หรือผลออกมาทำให้ผิดหวังล่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆว่าจะลองดูดีไหมนะ จริงๆการที่เราลงมือทำหรือไม่ลงมือทำต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญ ความพร้อม ปัจจัยอื่นๆ และที่สำคัญคือความเชื่อครับ เพราะพอเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะลงมือทำโดยแทบจะไม่ลังเลเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ครับ และเมื่อเราตัดสินใจทำด้วยความเชื่อ ความกลัวก็จะไม่มีผลต่อเรานะครับ ผมอยากหนุนใจทุกคนผ่านถ้อยคำของพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกันกับคุณ อย่าขยาด เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของคุณ พระเจ้าจะเสริมกำลังคุณ พระเจ้าจะช่วยคุณ และจะชูคุณด้วยมือขวาของพระองค์ นี่เป็นถ้อยคำยืนยันจากพระเจ้าที่ส่งมาถึงเรานะครับ เมื่อคุณกลัว เมื่อคุณไม่มั่นใจ เมื่อคุณต้องตัดสินใจลงมือทำบางอย่าง พึ่งพาพระเจ้านะครับ พระเจ้าอยากให้เราพึ่งพาพระองค์ ไม่ใช่ให้เราพึ่งพาตัวเองนะครับ เพราะถ้าเราพึ่งพาตัวเอง เรามีโอกาสที่จะทำพลาดหรือล้มเหลวมากกว่า แต่เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้า มันจะไม่มีคำว่าล้มเหลวครับ เพราะแม้ในสายตาเรามันอาจจะดูเหมือนว่ามันล้มเหลวไปแล้ว แต่พระเจ้ายังทรงสามารถใช้สิ่งที่ดูเหมือนล้มเหลว เปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ดี และเป็นประโยชน์กับเราหรือคนอื่นๆได้นะครับ บางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม จริงๆพระเจ้าอาจจะกำลังใช้มันเพื่อให้สำเร็จตามพระประสงค์บางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมอยากหนุนใจผู้ฟังทุกคนนะครับว่า เมื่อเราต้องตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่าง พระเจ้าให้อิสรภาพกับเราครับ ว่าเราจะเลือกลงมือทำสิ่งนั้นด้วยความเชื่อและความวางใจในพระเจ้า หรือเราจะหันหลังกลับดีกว่า เพราะเรากลัวจะล้มเหลว ก็ย่อมได้นะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นแบบไหน พระเจ้าก็ทรงมีวิธีที่จะทำให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์อยู่ดีนะครับ แต่พระเจ้าก็ยังต้องการให้เรามีส่วนร่วมในแผนการของพระองค์นะครับ พระเจ้ามองเราว่าเป็นผู้ร่วมงานของพระองค์ และยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้ารู้ว่าเราจะทำสิ่งนั้นสำเร็จครับ เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่เลือกให้เราทำสิ่งนี้ และพระเจ้าทำให้เราเติบโตผ่านสิ่งที่เราทำร่วมกับพระองค์ ทุกสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเพื่อคุณนั้นดีเสมอนะครับ และเชื่อเถอะครับว่าเราจะได้รับพระพรในสิ่งที่เราทำและกลายเป็นพระพรในชีวิตคนอื่นด้วยเช่นกัน แต่ผมอยากแนะนำครับว่า ถ้าจริงๆคุณสามารถทำมันได้ แต่คุณแค่กลัวไปเองว่าจะทำพลาด ผมแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานบอกกับพระเจ้าก่อนครับ ปรึกษาพระองค์ก่อนเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม แล้วรับรองว่าคุณจะตัดสินใจเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง และคุณจะไม่มีความกลัวในการลงมือทำสิ่งนั้นเลยครับ เพราะเมื่อคุณอธิษฐานแล้วพระเจ้าตอบ ก็ขอให้คุณเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยให้คุณทำสำเร็จครับ ทางที่ดูเหมือนยาก แต่ถ้ามีพระเจ้าร่วมทางไปด้วย คุณจะพบทางออกที่ปลอดภัยและคุ้มค่าในการลงมือทำแน่นอนครับ เราอธิษฐานประกาศพระนามของพระเจ้าว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อไป คุณกำลังจะทำมันด้วยความเชื่อ และด้วยความวางใจในพระเจ้า และไม่ว่าผลจะออกมาล้มเหลวหรือสำเร็จ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเลย แต่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นพระประสงค์ของพระองค์ และพระประสงค์นั้นก็คือ เพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะวางใจในการทรงนำ และแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์มากขึ้นในทุกๆวันนะครับ หน้าที่ของคุณคือ เชื่อฟัง ลงมือทำด้วยการพึ่งพาพระเจ้า ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า คืนนี้อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนอนนะครับ คุณกำลังอยากลองทำอะไร บอกกับพระเจ้าเลยครับ แล้วรอสัญญาณจากพระองค์ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และพระเจ้านำคุณในการทำ ก็ลุยเลยนะครับ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับคุณครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ